five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำคืนนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ราคานะครับขึ้นมาอย่างรุนแรงจริงนะครับ อย่างที่เราบอกกันเมื่อเช้านี้นะครับ ว่าข่าววันนี้จะทำให้ราคาวิ่งแรงนะครับ ซึ่งราคานะครับก็ได้เบรกโซนในแนวต้านของเราไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตโซนกันให้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้ หรือสำหรับใครนะครับที่ต้องการรอย่อนะครับ แล้วจะ buy ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นนะมาดูภาพ time frame day ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพแรกนะที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับ ว่าอาจจะเป็น head and shoulder ได้เนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าวันนี้ปิดทรงนี้นะครับ ไม่น่าจะเป็น head and shoulder แล้วนะครับ มองด้วยตาเปล่าๆนะครับ มันเหมือนกับการยกยก low ยก high นะครับ เพราะว่า low เนี้ยอยู่ตรงนี้เนาะเจ็ดหก นะครับ ส่วน low นี้อยู่ประมาณ แปดหก นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันยก low นะครับ และ high เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะยกนะครับ และอาจจะทำราคา all time high ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ย้อนไปที่แผนเมื่อเช้านะครับ ก็ต้องบอกว่าโซนแรกนะครับ ก็คือราคามาโซนนี้เนาะ อ่า ประมาณ แปดสิบแปด นะครับ ถึง เก้าสิบสาม เนี่ย ก็คือราคาเบรกไปเลยนะครับ ในครั้งเดียวเนาะ รวมถึงแนวต้าน เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ ราคานะครับ มีการมาทดสอบแนวนี้นะ ครั้งแรกนะครับ คือ supply zone นี้เนาะ คือ สองสี่ศูนย์หก นะครับ จนถึง สองสี่หนึ่งห้า เนาะ หลังจากที่มาทดสอบปุ๊บนะครับ มีการดีดลงมาทันทีนะครับ ก่อนที่จะไปต่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งเราไปดูได้ใน time frame เล็กนะครับ อย่างเช่น ห้า นาทีนะครับ เนี่ย ขึ้นมาปุ๊บ นี่ มาโซนนี้เสร็จพักลงไปทันทีนะครับ พันกว่าจุดนะ อย่างที่เราวิเคราะห์แผนไว้นะครับ ถ้าราคามาโซนนี้ครั้งแรกนะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวลงได้นะครับ โอเค อันนี้คือภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่อนะ อ่า อันนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงครับ มองไปทางซ้ายเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะ อาจจะต้องใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่า เออ มีแนวต้านตรงไหนอีกไหมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมีโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็คือราคาตรงนี้นะครับ สองสี่สองศูนย์ นะครับ จนถึง สองสี่สามศูนย์ เนาะ เป็นโซนแรกนะครับ ที่มี breaker block อยู่นะครับ หรือราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลได้นะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมง แต่อีกโซนหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นโซนสำคัญมากๆนะครับ นั่นคือโซนนี้ อ่า โซนนี้นะครับ คือ สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ จนถึง สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแนวต้านสำคัญมากนะครับ และเป็นแนวต้านสุดท้ายนะ เพราะว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปนะครับ ราคาทองคำจะทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อ่า เราก็ให้ตรงนี้ไว้นะครับว่าเป็นแนวต้านสำคัญครับ สำหรับ สองสี่สี่ศูนย์ ถึง สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ เป็นราคา all time high อ่า แล้วระหว่างช่วงนี้นะครับ จริงๆแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะ มันจะมีการทิ้งร่องรอยนะครับ การทิ้งของราคามาเรื่อยๆนะครับ breaker block เล็กๆนะ เดี๋ยวไปดู หนึ่งชั่วโมงกันครับ อ่า ดึงดึง อ่า จะมีร่องรอยนะครับ การทิ้งของราคานะครับ เห็น breaker block ในบางช่วงนะ อย่างช่วงนี้นะครับอ่ะ ถ้าผมจะเอาให้มันดูมี practical มากขึ้นเนาะมากกว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นโซนนี้ สองสี่สามศูนย์ นะครับ จนถึง สองสี่สองสาม นะครับ ก็คือจะบีบ อาร์ อาร์ หรือ stop loss ได้อีกเล็กน้อยนะเออ นะครับ งั้นผมขอใช้ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นแนวต้านแล้วกันนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับ สองสี่สามศูนย์ นะครับอ่าตรงนี้แล้วครับ ถ้าราคานะครับขึ้นมามีการจะพักตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้สำหรับแนวต้านนะครับ โอเค มาดูกันนิดหนึ่งนะครับ อ่าขอย้อนกลับมาหนึ่ง time frame day นิดนึงนะครับอ่าสมมุติว่าถ้าราคานะครับเขาจะขึ้นต่อนะครับ เขาจะขึ้นต่อได้ถึงไหนอ่าแบบเต็มๆนะเรา Fibo นะครับจับ swing low to swing high นะครับ ถ้าคิดว่าขานี้เขาขึ้นต่ออย่างเต็มที่นะครับ ราคาทองคำมีโอกาสจะไปไกลได้ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลยนะฮะ อ่า อันนี้ถ้าเป็นขาขึ้นแบบ bullish เต็มๆนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป้าสำหรับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แต่อันนี้น่าจะเป็นเป้าระยะ กลางนะครับ เรามาดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ว่าเรามีเป้าใกล้ๆตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ มองหานะครับ swing high เนาะ จับ to swing low นะครับ อ่ะ ย่อตรงนี้นะ ย่อลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำตอนนี้เนาะขึ้นมาติดแนวต้านนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเป็น golden ratio ของเรา ผ่านไปได้นะครับที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองสี่สามเจ็ด ครับผม อ่า อันนี้คืออัปเดตโซนนะครับ ในการขึ้นต่อให้เพื่อนๆก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแนวรับกันบ้างนะว่ามีแนวรับตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นแบบชัดเจนเนาะ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก แนวต้านนะครับ มากลายเป็นแนวรับแทนนะครับสำหรับโซนนี้ เดี๋ยวอัปเดตกันเลยนะ อ่า ปึ๊บ อ่า โซนนี้นะครับ ขอเอาออกก่อนนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้เราเห็นนะครับ เปลี่ยนจาก แนวต้านนะครับ มาเป็นแนวรับแทนแล้วนะครับสำหรับโซนนี้นะครับ นี่คือโซนแรกนะ นี่ สองสามแปดเจ็ด นะครับ จนถึง สองสามเก้าห้า นะ โดยประมาณนะครับ โซนนี้อาจจะเป็นแนวรับแรกให้กับเราได้นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง อ่า หรือ หรือ นะครับ อ่า เมื่อกี้มันเป็นจุดเบรกเนาะ แต่จุดที่เขาวิ่งจริงๆเนี่ย มันคือจุดนี้นะฮะ อ่า อ่า อันนี้ จุดนี้นะครับ สำหรับใครที่รอย่อ buy นะ ตรงนี้เลยนะครับ คือ สองสามเจ็ดเก้า นะครับ จนถึง สองสาม แปดสาม นะครับ สองสามแปดสาม นะ โซนนี้นะครับ เป็นโซนที่คุณอาจจะพิจารณาย่อ buy ได้อีกจุดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ผมให้สองโซนนี้ก่อนนะครับ ซึ่งผมให้นัยยะนะครับ ในโซนล่างมากกว่าโซนนี้นะ จริงๆ โซนนี้ผมมองว่าเป็นการ breakout นะ ของเส้นราคามากกว่านะครับ คือ เก้าสิบห้า เนี่ย แล้วเบรกขึ้นไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้อาจจะยาวกว่า ห้า นาทีนะครับ เพราะว่าต้องการให้ละเอียดนิดนึงนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมา follow ต่อได้เลยทันทีนะฮะ โอเค อันนี้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราเห็น demand อยู่ สอง จุดนี้นะครับ อ่า แต่ว่าถ้าลองลึกไปอีกนะครับ หลังจากจุดนี้นะ มีจุดไหนได้อีกนะครับ ก็ราคาช่วงนี้เลยนะ อ่า ผมต่อให้ สาม โซนนะครับ อืม โซนนี้นะ หกแปด นะครับ จนถึง เจ็ดสอง นะ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการย่อ buy นะครับผม อืม อ่า ผมคิดว่าย่อ buy ประมาณนี้นะครับ อ่า ยกเว้นแถว สองพันสี่ร้อย มีอีกไหมนะ มีการสร้างโครงสร้างหรือทิ้งร่องรอยอะไรไว้ไหมนะครับ ก็มองตรงนี้ครับ ก็เหมือนจะเห็นนะฮะ ตรงนี้นะ ถ้าเราย่อมาที่ time frame ที่เล็กลงเนาะ อย่าง time frame สิบห้านาทีเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีการทิ้งไส้ที่บริเวณนี้นะ นี่นะครับ แต่ว่าเห็นไหมมันกว้างนะ ดูครึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับ โอเค ถ้าครึ่งชั่วโมงเราอาจจะได้โซนนี้นะครับ ดูแบบเข้มแข็งนิดนึงนะฮะ อ่า ปรับนิดนึงนะฮะ อันนี้ต้านเปลี่ยนแล้วนะ ขอลบทิ้งก่อน โอเค จะได้โซนนี้แทนนะครับเพื่อนๆ ก็คือ สองสี่ศูนย์สี่ นะครับ จนถึง สองสี่ศูนย์แปด นะ ก็เป็นจุดที่ราคาถ้าย่อลงมาเราอาจจะพิจารณาเข้า buy ได้นะครับ แล้วก็ เอส แอล เนาะ เมื่อหลุดไปนะ เออ หลุดไปประมาณนี้ครับ ตอนนี้เพื่อนๆคงได้โซนกันไปแล้วนะ อ่า จริงๆขาขึ้นเนี่ย มีต้านอยู่นะครับ ก็คือ สองสี่สามศูนย์ นะครับ กับราคาช่วงนี้แหละ สองสี่สองศูนย์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอีกต้านหนึ่งคือต้านที่ all time high เลยนะครับ สองสี่ห้าศูนย์ อ่า แบบนี้นะครับ เพราะว่า สอง ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะอยู่ที่ สองสี่สามเจ็ด นะ อ่า โอเค แต่ถ้าไปไกลกว่านั้นนะ เดี๋ยวลองดูกันฮะว่าไปได้ถึงไหนนะ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองสี่หกสาม ครับ โอเค และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ประจำค่ำคืนนี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และใครต้องการพูดคุยกับพวกเรา Duotrader อย่าลืม แอดไลน์ at Duotrader เข้ามานะครับ หรือว่าจะคลิกใต้ description นี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ